คุณนิวครับสนามทั้งคู่เลย มาดูคู่นี้ครับสุดท้าย ทีมจะพบกันระหว่างทีม ตัวแรกเราคุ้นๆอยู่ครับ ANFIELD SPORT ลุงพาพามา เอฟ ซี นะครับ พบกับทีมพาสต้าคาเฟ่ ครับคู่นี้ จะชื่ออะไรก็ช่างครับแต่นักฟุตบอลนี่คุ้นหน้าคุ้นตาดีครับ แฟนเพจนี่ส่งคนให้แฟนประจำเลยนะ แฟนเพจใครอยู่ เรียนเชิญคุณโยแฟนเพจครับมาติดต่อเลยครับเดี๋ยวจะเตรียม เอา
เอาละครับออกยิงลูกนี้โอ้โห
เอา
โอ้โห โอ้
เอา
โห โอ้วิ่งไม่ถึงก็ได้เลยบอกแล้ว
ขาหลังนิดเดียว
นี่ครับหมายเลขอะไรครับเมื่อกี้หันหลังเลยครับ
หันหลังนะครับเบอร์อะไร
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าถอดผ้าชุดฟ้าอยู่ โอ้โห
ครับทีมฟาเทคครับทีมฟาเทคมาติดต่อที่กองรายการสักนิดนึงครับ
ครับผม ทำให้มาอีกสองทีจะยึดกันนะ
ครับเป็นค่าประกันทีมครับจะรับไปหรือจะมอบให้กับนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันครับที่ซื้อรางวัลนะครับนี่
นี่ไง
นะครับ
เอาละครับ
นะครับลูกนี้ลูกของรางวัลสีเหลืองโอ้โหตัดมาลูกนี้จีทั้งคู่วิ่งทั้งคู่
ลูกนี้มองไปแล้ว
มาแล้ว โอ้ทีมนะครับ โอ้กับทีม พาสต้าฟาร์มเอาแล้วครับทีมพาสต้า
พาสต้า
ทักทายไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่เต็มข้อเลยลูกนี้โอ้โหบอกแล้ว
หนึ่งบอก หนึ่งบอกเลย เร็วปุ๊บ
นะครับ อ่ะ
บอลไปลูกแรกครับ
อ่ะ
สุดยอด
อ่ะลูกนี้ออกข้างไปครับนะครับ ลุงนภาบอกว่ายิงทีเผลอครับ
ดู คุณนิวลุงพาสีเลยครับ นิว ลุงพาสีเหลือง
สีเหลืองครับ เหลืองกับชมพูครับนี่ครับต้องจับตามองคนนี้ครับพี่คนนี้เขาให้บอลแม่นครับ
เจอกัน สิบหกครับ
นั่นไงฮะ
อะไรครับเบอร์ยังเรียกเลย
เอาลูกนี้ โอ้ทุ่มเข้ามาหมายเลขสิบหก
เจ้าลงมาได้
พี่ครับ นี่ต้องจับตามองคนนี้ playmaker วันนี้
แน่นอน
พี่แกให้บอลแม่นครับ เอาแล้ว
รูปร่างจะท้วมๆแต่ก็จับบอลได้
ตัดมาหมายเลขสี่สิบ มาแล้วก็ตัดมานี่ครับ
ดึงบอลดูลีลาโอ้โห
โอ้โหบอกแล้วแย่งบอลจากเท้าแกยากครับเท้าสองเท้านี่ยากจริงๆลุงพาพามากลับไปตั้งโซนตั้งรับรอสวนกลับอย่างเดียวเมื่อกี้ทีเผลอแป๊บเดียวเอ้าตัดได้แล้วบอกแล้วโอ้โหแต่มา
ใช่ ครับผม ดึง เอา ยังไงยังไง
เบอร์แปดแปดแปดครับเกี่ยวไม่ติดครับ
ผมไม่ได้เบอร์สามตัวครับ
ขออนุญาตภาคตองแปดได้ไหมครับ
อืม
อืม นะครับลูกนี้ทุ่มเข้ามาอ่าทีมพาต้าตัดบอลได้หมายเลขสิบหกทุ่มลูกนี้มาแล้วลูกนี้
อยู่ที่ใครครับ
ข้างไปครับ
รู้สึกแฟนบอลจะตามเชียร์ทีมนี้เยอะครับ มีความ
สถานการณ์คู่นี้ครับพี่ผู้ใหญ่ครับ
ว่ายังไงครับผม
นี่ครับเป็นสาย บีครับ
เขามีนะ เชียร์ฟรีไฟครับเป็นหมายแรกครับ
เป็นสาย บี ครับตอนนี้รุ่งนภาท่าไม้มีผ่านไปแล้วสองแมตช์ครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่คะแนน
โอ้โห
ส่วนทีมพาต้าฟาร์มครับแข่งผ่านไปแล้วสองแมตช์นะครับชนะทั้งสองแมตช์นะครับมีหกคะแนนเต็ม
โอ้โหเรียงแต้มครับ
คู่นี้ใครชนะมีผลชนะนะครับ
มีผลเลยครับเหยียบไปเลยครับ
จะได้ไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งและดิวิชั่นสองแน่นอนโอ้โหรับถ้วยครับ รับถ้วยรางวัลเลยครับ
ใครแชมป์แล้วนี่เหยียบขึ้นไปเลยครับ
นี่ครับ ส่วนผลจบไปเมื่อกี้ครับทีมคลองกระโจม เอฟ ซี Junior ครับมีสองคะแนนครับไปเล่น ไปเล่นดิวิชั่นสี่แน่นอนครับทีมครับ
ขอ ขอครับ
คู่นี้ใครแพ้ไปเล่นดิวิชั่นสามครับ
โอ้โหล้อสวยครับหมายเลขสิบหก
โอ้นี่ครับ
แม่
โดนลุมสามตรงนี้ลองยิงเลย
โอ้โห
โอ้ บอกแล้วครับท่านผู้ใหญ่
โอ้
อย่าเผลอเชียวลูกนี้เผลอจะยิงครับวัยรุ่นครับห้ามเผลอ
ห้ามเผลอครับ
ทันหัวครับ
บอลวัยรุ่นนี่เรียกว่าบอลไหวไฟ
ผมว่าหมดแรงไหมไม่มีหมดครับ
ไม่มีหมดครับหมดแล้วไปทันที
เรายังใช้แผนเดิมนะครับทีมคู่ไหนเล่นมาให้เล่นสามเคาน์เตอร์ครับ
โอ้โห ผู้ไหนมาให้สามประตูครับ
โค้ชบอกว่าจัดไปสักเที่ยงคืน
เอาอีกแล้วครับมาแล้ว
อามาแล้วกองแปดจ่ายมาเบอร์สิบเจ็ด
ลูกนี้ ขึ้นหน้าผา ห้าม
โอ้โห
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมหารายชื่อให้ดีกว่าครับ
มีฉายาด้วยครับ ผมก็พาให้มันมีฉายาทุกคน นะครับลูกนี้เดี๋ยวกาโตไม่มีเพื่อนแล้วครับ ดูครับแฟนบอลนี่ส่งสัญญาณตลอดครับกระตุ้นลูกทีมให้เล่นเยอะๆ พาสต้าครับ พาสต้าของเรา ชมกันไปเรื่อยคู่นี้ โยนมาฝั่งนี้นะครับแม่งบอลลงสวยครับ ถูกเกี่ยวคืนไปดึงอีกที คู่นี้รู้ใจกันไปหมดแล้วครับพันกันแล้ว ทุ่มยังไงดีทุ่มคืนหลังดีกว่าครับ ไหลไปทางฝั่งขวาบ้างครับ เลขสิบหกจับบอลแล้วไปต่อไม่ได้ครับ
โอเคมาแล้วครับทีมรุ่งนภาท่าไม้นะครับ หมายเลขแปดแปดแปดครับมนัสรอบุญ
โอ้โหชื่อตรงแปลก
ผิดพลาดถูกต้องขออภัยนะครับนี่เป็นแมตช์ที่สามของผมในการพากย์บอล
ครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ ผมก็พากมาเลยนะยังไงก็ปลิว ดูจนแต่เป็นนักพากย์ยาว ดูต่อกัน
เร็ว งงเลยบอกคู่สุดท้าย
พาตาเรามองบอลขึ้นมาครับพี่ผู้ใหญ่ครับ อ่ามาลูกนี้ นี่ต้องให้ playmaker
ไหลไปฝังมาครับพัตเตอร์บอก
อ่า
ขอเน้นขอเน้นคอไว้ก่อน
นี่ต้องชมทีมรุ่งนภาท่า ครับเสียบอลปุ๊บกลับไปในแดนรับในแดนตัวเองทั้งหมดครับนี่
มีวินัยนะ
รอสวนกลับนี่ครับเนี่ยบอลวัยรุ่นเขามีระบบแน่นอนเอาละครับตัดมาลูกพาต้าเจอช่องไหมลุมสองลุมสามนี่ครับเจ้าภูแหม่เอาได้อยู่เอาแล้วบุกอีกแล้ว
เรา พลิก พลิก บอลก็ มาชกเลย
ตัดมาหมายเลขสามสิบเอ็ดโอ้โหนี่ติดเจ้าแบงค์ครับนี่เจ้าแบงค์นี่เล่นหนักเหมือนกันนะครับไว้ใจแกได้ครับเจ้าภูนี่ครับ playmaker ให้เจ้าแบงค์นี่ซีกันลูกนี้
ดักบอล ดักบอลสวน โอ้โห
โอ้โหนี่ครับ
ติดเจ็บใจขึ้นไป
ตัดมาด้านในโอ้โหนี่ครับ
วิ่ง นี่แฟนคลับตัวจริงครับของบูนี่
นี่ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับนี่กองเชียร์ครับอยู่ด้วยกันจนคู่สุดท้ายครับ
กองเชียร์หน่อยครับ
โอ้นี่ครับทีมงานผู้ปกครองนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เดินทาง อยู่ด้วยกันเลย
เยอะฝูงนะครับ
อยู่เชียร์เพื่อนด้วยกันนะ
โอ้นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนม หก ครับ
ใกล้จะจบแล้ว
ครับครับ
เป็นบอลส่งท้าย
วันนี้ก็ วันศุกร์ครับวันนี้พักผ่อนสามวันครับฤดูกาลเอาแล้วตัดลูกหมายเลขสิบสองตัดไปต่อไปถึงไหมทันไหม
ลูกไปหาฟังฟังยังไง ทันไหมทันไหมสองแปดสองแปดโอ้
โอ้ ยออกหลังดีกว่าอยากเริ่มใหม่อืม อืม อืมลูกทุ่มไม่เอาครับ
เออลูกทุ่งไม่อยากได้
แต่ใจครับลูกเล่นนะครับลูกนี้
ครับ
นี่ครับพยายามไปเอาบอลนะครับนี่ครับโดยมีความไวครับเปิดบอลแรงไปนิดนึงครับ
หมดแล้ว อยู่นี้
นี่ครับกลับมาตั้งรับครับเอาละครับรอสวนกลับอย่างเดียว
แทงแทงเลย
ตัดมาลูกนี้โอ้โหลึกเลยครับ เอามาครับมาเข้ามา
ยังไงไงพลิกไปไปโอ้โหขาเลย
นี่ แต่ลูกนี้เอาแล้วลูกนี้ยังพลิกยังอยู่ยังถึงเอาครับโอ้โหนี่ครับหมายเลขสิบสามครับสกัดบอลมาได้ครับ
บอลนี่ช้าไม่ได้ครับบอลเลยช้าเดิน
สำหรับผู้ชมที่เข้ามาใหม่ผมเห็น
กำลังมาอีกครับเด็ก
เป็นคู่ที่เจ็ดของวันนี้ครับ
ครับที่นั่งยังว่างครับ
โอ้โหนี่ครับครึ่งเวลาแรกครับ
รถติดยาวครับตอนนี้หน้าโรงเรียนแล้วโอ้โห
เอาแล้วครับต้องรีบมาครับ
กินยำ
โยนมาลูกนี้
ทางนี้ เพียงมาโอ้โห
โอ้โหออกข้างไปครับ อย่าลืมนะครับบอลจบแล้วนี่ครับอย่าลืมไปแวะกินร้านยำเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ครับนี่อร่อยจริงๆครับ
ทำไมตั้งชื่อแบบนี้
ต้องลองครับโอ้โหนี่ครับ
ผมรู้เลย
จริงๆครับ
ลูกบอลลูกบอล
นี่ต้องขอขอบคุณ
อร่อยไหมอาจารย์คุณยัง
นี่ครับคณะกรรมการ
อร่อยไหม
นะครับที่ทีมงานได้ชิมทุกวันเลยครับอร่อยมากครับ
สุดยอด
โดยเฉพาะ ใบใบผัดแห้งขี้เมาทะเล น้ำพริกโอ้โหอร่อยจริง ครับ
เอามามาไหนภาคเลย
เอาละครับทุ่มมาแล้วพาต้าตรงนี้หมายเลขสิบเจ็ดตัดบอลมาได้ ไอ้ลูกนี้ได้เปรียบเล่นกันต่ออ่ามาลูกนี้ลงมาพาต้าลงเติมไหมเติมไหมจ่ายคืนเข้าหลังมาหมายเลขสิบแปดมองเพื่อนเติมไหมเอาเอาแล้วครับกลับไปบุกอีกครั้งหนึ่ง
ตามบอลอยู่ครับ มองซ้ายมองขวา เล็งๆแล้วบอลมา
เอ้ยนี่ครับเจ้าแบงค์ครับนี่ครับโอ้โหยืนหลังเอาลงยิง
ยิงเลย
โอ้โห เกือบไปแล้วครับสมศักดิ์สมัครเองโอ้โหลูกนี้โอ้โหสมศักดิ์พุ่งเช็คนะครับชนเสาแน่นอน
ยิงดีฮะ
โอ้โหนี่ครับ
แต่เสาเยอะไปครับ
ครับ นี่ครับโอ้โห
ตรงไหนไม่โดนก็โดนเสาครับยังมีโดนครับเอาไหมครับ
สมศักดิ์ เอาละครับตรงนี้เจ้าภู playmaker ของทีมพาต้าจ่ายมาปลายลูกเอาแล้วมีเวลาแตะเข้าใน
ล็อกล็อกมาล็อกมาโอ้โห
เปิดยังได้อยู่ ลึกเกินไปครับนี่ครับถึงจังหวะถึงกันมีจังหวะเดียวที่หลอกยิงเมื่อกี้เรียบร้อยครับโอ้โหไปต่อครับ
จากหน้าถึงหลังจากหลังถึงหน้านะครับ
มองแล้วครับตอนนี้ นั่นนะครับ
ลงเร็วมากครับ
เอาละครับจะโยนยาวไหมเป้าหมายคือหมายเลขตองแปดหรือเปล่าหมายเลขตองแปดถึงไหมตรงนี้ขึ้นอยู่เอาแล้วเจ้าภูยังได้อยู่เจ้าพาต้าตัดมายังได้หมายเลขอื้อหือนี่ครับ
ล็อกเลย หมายเลขสิบนี่พลิกครับเตะทิ้งออกเลยครับ
เอาแล้วทีมพาต้าครับเจ้าแบงค์เจ้าแบงค์มองเพื่อนโยนยาวมา
เอาบอลลงได้แล้วครับ
เลขสิบเอ็ดครับ เอาแล้วตอนติดติดเอาโหนี่ครับคลาสสิกลงไปเพื่อนสาม
นี่ครับเริ่มเริ่มโยกมาแล้วเริ่มโยกแล้ว
หลบสามหลบสี่ยังอยู่ยังได้อยู่หมายเลขสิบเอ็ดยังไงหลบหนึ่งหลบสอง
ยังไง ไปแหวกได้ไหม
เอายังอยู่
หมายเลขสิบเอาไหมจะมายิง
หลบ ครับเจ้าภูนี่สายคลาสสิกครับโอ้โห
เฉียดพัดลงเข้าไป
โอ้
โก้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 
สุดยอด
โอ้โห
แหวกสองเข้าไปยิงครับนี่ครับ
แหวกเลย
คลาสสิกครับหมายเลขเจ้าภูครับ
ลูกนี้ทำได้ไงครับ
ไม่เป็นไรครับลูกพาพามายังมีเวลาครับนี่คือเวลาแรกครับ
ล็อกซ้ายเข้าขวาล็อกขวาเข้าซ้ายโอ้
นี่ เสียแค่จังหวะเดียวครับยังมีเวลาครับ
ยิงเข้ามุมติดเลย
นี่ออกนำไปสองศูนย์ครับลูกหลาพามาต้องต้องการลูกแรกมาก่อนครับ
มีสองศูนย์แล้ว
นี่ครับลูกหลาพามาครับ
โอ้โห ไวลูกพาไว้
มีโอกาสเยอะครับแต่จบไม่ได้ครับโอ้โหยิงพาต้าเผลอไม่ได้ครับ แหวกเข้าไปยิงเอาครับลองส่องดูแล้วกัน
ยิงครับ
กำแพงครับหมายเลขตองแปดมองเพื่อนเล่นแต่มาโอ้โหแล้วลูกนี้หลบไหมไปแสงสองสามหมายเลขตองแปด
ตกตรง ล็อกสวยครับ ตัดเข้ามา ไปไหมลุกลุย
โอ้โหนี่ครับตัดเข้ามายังอยู่
แหวกเข้าไปแหวกขวาโอ้โห
ตัดมาลูกนี้เจ้าเก้าไม่เอาแล้วครับหลุดซ้ายหลบ
ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ผ่านเจ้าภูครับสายคลาสสิก
โอ้โห
นี่ครับ
เด็กนี่อายุสิบหกสิบแปดที่ไวเหลือเกิน
โอ้โหแล้วครับ เจ้าแบงค์พุ่งให้เจ้าภู
บอลนี้ยังเก่งๆนะ คู่นี้
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแล้วนี่ให้ไปทำบุญกันก่อนครับ
น่า ดีเลยครับ
ครับ
จับสนามนี้เอาเข้ารอบแล้วไปกากันหมดเลยครับ
อ่าหมดเลยครับทุกอย่างครับ
จัดจัด
ใครเจอใครดิวิชั่นอะไรจะทราบหมดทั้งหมด
จัดระบบใหม่หมดเลย
ครับผม
นะครับ มาชมกันต่อครับ
เอาเก้าเก้าตัดไปเข้าบอลแล้ว ครับยังครับลูกนภายังไม่มีประตู
เป็นประตูกับเด็กเลย เริ่มครึ่งหลัง
ถึงละน้องมีมีเจ้าเก้าหมายเลขตองแปดเอาแล้วครับหมายเลขหกสิบเจ็ดมาเลยเอาเสียละแหวกสองแหวกไหม
ยี่สิบเดียวนะโอ้โห เอา แหวกสองเลยครับแหวกได้แล้วครับ
แหวกไหมแหวกได้ไหม
เลยครับ
เอายังอยู่ยังอยู่นี่ครับกรรมการชี้ครับลูกนี้ออกอย่างระวังครับโอ้โหนี่ครับแหวกสองโชว์เลยดีกว่า
สองโชว์เลยครับตรงนี้
เอาละ เอาละ ตาตาบอลขึ้นมาสมบูรณ์ภาตอนนี้เริ่มขยับครับ เริ่มบีบมากขึ้นครับนี่ครับต้องตามถึงสองลูกนะครับอย่างน้อยก็ได้ลูกแรกมาก่อนหมายเลขหกสิบเจ็ด
ใช่ครับ
ยังไง
ลูกแรกต้องมาก่อน
ที่เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์นี่ครับ
บังบอลผ่านบอลใช่ช่องนี้
ตอนนี้เจ้าแบงค์ยกมาเจ้าแบงค์ไปโอ้โห
ได้ไหมบังบังแล้วไม่แบงค์
นี่ครับ เอายังได้อยู่
ยังได้อยู่แบงค์โอ้โห
นี่ครับโอ้โห บอลออกหลังไปครับ
ลูกนี้ทำไปยังไงครับ ใครยอมใครครับภาษาบอลมียอมกับเสมอครับ
วันนี้ยังไม่มีลูกสวยเลยครับ
ครับลูกสวยตอนนี้น้อยมากครับ กำลังเร่งเตรียมมา รอกันดูดีกว่านะครับ
มาพามาเพราะหาช่องลูกนี้เอาละหมายเลขสี่มารับบอล
ไปหาช่องครับ
โอ้โหที่บาต้านี่ฝึกซ้อมนี่โอ้
นั่นนะครับ
นี่ครับยังมีเจ้าภูหมายเลขสิบหกนะครับเป็นบัญชาการในแดนกลางครับเอาแล้วลูกนี้
ดึงเราไม่เราผ่านแล้วครับ
ยังเก้า นี่เก้ายังโอ้โหจะแทงยังได้อยู่
ยังไง ยังไงครับยังได้อยู่
ยังได้อยู่หมายเลขสิบเจ็ดครับอารุณาพามามาสวนกลับจ่ายมาหมายเลขสิบเจ็ดหกสิบเจ็ด
เจ็ด ผ่านมา ระวังครับระวังยังไงครับบังยังยังไงบังยัง
นี่ครับเกียรติศักดิ์นี่ครับนี่ครับโอ้โห
โอ้ บังแบบนี้
ดูแล้วนะครับ
แฟนบอลชอบใจครับบางจังหวะนี้
นี่ครับ
บังแบบเยอะๆ
เอาละลูกนี้ ยังวัยรุ่นครับเผลอไม่ได้ครับมียิงไกลแน่นอนเอาแล้วเจ้าภูเจ้าภูลองยกมาลูกนี้
โยกจะโยกสวยๆเลยโอ้โหลูกนี้
นี่ครับ ยังกระจับวางเอาแล้วครับดักมาเลยสิบเจ็ดเอามีจังหวะยังยังไหม
ยกแล้วมาแล้วสิบเอ็ดลองลองสวน
ยังไหม
เท้าซ้ายแล้วไปได้ไหม
ยัง ยัง โอ้ไม่ได้แบงค์ยัง
พยายามว่า
เจ้าแบงค์โอ้โหนี่ครับ
เจ้าเจ้าภูมิยกผ่านไหม
เอาเจ้าแบงค์จังหวะนี้พอดีลองไหมโอ้โห
เอาแล้วครับมาเจ้า
เอาแล้ว
มาแล้ว
เอาแล้วเอาสิบเจ็ด
ได้ สองต่อสองแม่เข้ามา
ไปแล้วครับ
แม่เข้ามาโอ้โห
โอ้โห นี่ครับ มีความไวครับมามามานี่ครับจังหวะคนเดียวก็ไปถึงประตูได้ครับนี่
คนเดียวก็ไปได้ครับ
ไวจริงๆครับ
คนเดียว
โอ้โห
คนเดียวก็ไปได้ครับ
นี่ครับ เอาละครับเอาเจ้าแบงค์เจ้าแบงค์จ่ายมาโอ้โห
โอ้ตั้งหลังมาเลยครับ
อะไรครับนี่ครับ
ลูกแรก สองลูกแรกมาก่อนครับอุปทานพม่า
เอาแล้วขึ้นมาหมายเลขหกสิบเจ็ดยกมาเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์เอา
ยกกระโดดตรงนี้ ติดนิดนึง
เอาละแบงค์นะเจ้าเก้า
เคลียร์กึ่งครับดูจังหวะฟุตบอล
เก้าเก้าเก้านี่ครับ
หาเหลี่ยมหาช่องโอ้โห
ซ้ายขึ้นมาเอาละ
ผู้เล่นไม่กล้าเข้าแล้วทำไงครับ
นี่ครับ
ดูครับลีลาบอล
เก้า
ข วากันเลยครับ
เจ้าแบงค์ เจ้าแบงค์
ฟุตบอลมีเป้าหมายครับ
นี่ครับจ่ายมาเจ้าภูโอ้โหนี่ครับเจ้าคลาสสิก
เจ้าบอลที่สวยครับคุณคลาสสิกครับเปิดมา
นี่ครับเจ้าโอ้โห เรามาลูกนี้อีกแล้วทำยังไงโยนเข้ามาเจ้าก้าวพักบอลแล้วยังไงต่อ
ลูกเอ็ด ยกมาโยกพระอก คืนก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับยังครับ
จะพลิกได้ไหม
ยังอยู่เอาครับเจ้าเก้า
ใส่มาจังหวะนี้
ไปที่เจ้าภูโอ้โหนี่ครับ
โอ้โหคอนโทรลมา
นี่ครับ เอาแล้วมาแล้วเจ้าแบงค์เจ้าแบงค์
เอาเจ้าเพชร ยังมีกระพันได้ไหมยังครับ เจ้าภูยกไปที่พระองค์
เจ้าภูยกแล้วโอ้ ย
ยกกระดกยังครับ บอลไม่นิ่งครับ
นี่ครับ แกให้บอลแม่นจริงๆครับ ยัง
ยอดดูไม่ได้เจ้าภูเอา
อ้าวแล้วตัดบอลอีกแล้ว
เอาแล้วเจ้าภูยังงัดมาได้
โอ้โห ดูนิดเดียวครับจังหวะเอาแล้วอ้าวลูกเอ็ดอีกแล้วยังไง
ยังไงสวยงามครับ เข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วยิง
ยังไง ยิงโอ้โห โอ้โหผู้รักษาประตูนี่ของบุรพาครับโอ้โหเซฟสวยจริงๆครับ
เป็นซุปเปอร์เซฟ คู่นี้ครับบอล
นี่ก็เป็นคู่สุดท้ายแล้วครับสำหรับผู้ชมที่เข้ามานะครับโอ้โหมันจริงๆครับในครึ่งเวลาหลัง
บอลโยนเป็นบอลขึ้นมาครับ เจ้าผู้แบงค์ที่เหลือ
โอ้โหนี่
อีกครั้งหนึ่งครับเจ้ายิงไม่ยิงเอา
เจ้าแบงค์โอ้โหนี่ครับ โอ้โหพื้นที่ตรงนี้เจ้าแบงค์ก็เคยยิงมาแล้วนะครับ
ยิงยัง
ปีที่แล้วครับโอ้โหผมจำได้ครับ อีกแล้วนี้
ติดบล็อกออกมา
ขอเปลี่ยนตัวครับกรรมการ สักครู่นะครับ
มาจากทีละสามคนนะครับ
เบอร์สิบออกครับ
เบอร์สิบออกก่อนครับ
เบอร์แปดออกครับ
เบอร์แปดออกครับ
แล้วก็เบอร์สิบเจ็ดครับอ้าวนะครับ ถอดกองหลังครับเติมเกมลุกนี่ครับ
ส่งตัวส่งลงไปสามคนนะเอาแล้ว
อะไรจะเสียแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วส่งเกมลุกเข้าไปทั้งสามคนเอาละครับนี่ครับโอ้โหยังเยาวชนกันอยู่เลยครับเนี่ย
เป็น ส่งลงไปให้หมด
นี่ครับ เติมเกมลุกแล้ว ไม่สนใจแล้วตรงนี้ ให้มาโอ้โหนี่หมอเพื่อนแล้วครับ หมายเลขเจ็ดมาล้วงบอล
ขึ้นมาครับดันดันขึ้นมาครับ
มาครับ เอาแล้วครับพลิกมาลูกนี้ลงไปใหม่หมายเลขสามสิบโอ้โหเนี่ยคลาสสิกเหมือนกันครับนี่เอานี่ครับ
ยังไงดู นี่ครับ แม่นึกว่าเนมาครับ
เทมาครับข้ามครับ
ยกไปยกมานี่
นี่
กระดกแก้วเข้า แผลให้มา
เอาแล้วครับ
เอายกมา
โอ้โหวนว่าคลาสสิกอีกแล้วตรงนี้เอาเจ้าเก้าตักเข้ามาโอ้โห
ยังไง
มองเข้ามาแล้วเอาหน้าเกินไปโอ้โหตรงนี้ เอาแล้วสวนกลับมาแล้วครับหมายเลขสองลงไปใหม่อือหือ
ได้สวนได้สวน ยังไงครับโอ้โหนี่
นี่ลูกนี้มีการเนี่ยลืมเสียจังหวะนิดนึงครับโอ้โหไม่งั้นหลุดไปทางประตูแน่นอนนี่ครับโอ้โหน่ารักมากครับน้ำเปล่าแล้วขอโทษกันครับนี่ครับ
เอา จับมือ
ใช่ครับโอ้โหขอขอบคุณครับผู้ชมนะครับนี่
ใจ
ฟุตบอลให้ด้วยนะครับ
เป็น
อย่าลืมนะครับบอลจบอย่าลืมไปร้านยำกล้วยเฮียนะครับ
โอ้โหสายงานมาสุดบอก
ผัดไท นี่ครับ นี่ครับร้านยำเว้ยเฮ้ยสาขาหนึ่งครับอยู่หน้าโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลเมืองสวนโมกครับ
โอ้ น่าติดจังเลย
ครับผม
เข้าไปคงจะมีนักเลงเยอะ
เอาลูกยำเก้า
ยิงนี่โอ้
ยิงไหมโอ้โหนี่ครับลูกนี้กาจ่ายให้เจ้าภูครับไม่รู้กันครับลูกนี้
ย สองศูนย์ยังไม่พอครับ
เอาลุงนภาพามาเกมขึ้นมาเริ่มเดินเส้นเข้ามาเข้ามาเพื่อนลูกนี้หมายเลขสามสิบเห็นแล้วเห็นไหมยังไม่จ่ายลูกนี้มองภูลงไป
ลุงนภา ขอสั้น เอาสั้นภู
เกมทางด้านขวา
พยายามแย่งค่อยๆดันเข้าไปครับ
เอาตัดมาทางด้านหมายเลขสี่เพลย์เมเกอร์ทางด้านหลังตั้งโอ้โหนี่ครับหลอกโยกเพลงนี้เอาตัดเข้ากลางลูกนี้
แย่งแล้วสวยแล้วครับ
อาครับมาแล้วหมายเลขสามสิบลงไปใหม่ทำยังไง
เปิดมา
โอ้โหลูกนี้
โยกขึ้นมาฝากเอาลงเลยมาสามสิบโอ้
นี่ครับโยกสวยนี่ครับเอานี่ครับโอ้โห สจ่ายลูกนี้สวยสิบหกได้บอล
เอาแล้วครับเข้ามา
เอาที่บอลไปสอง
ยิงแล้ว
นี่ครับจังหวะนี้ครับสมศักดิ์สมัครเองครับโอ้โห
ภูนี่สุดแค่
เซฟไปครับสองจังหวะแล้วสมศักดิ์นะครับเผลอไม่ได้เช่นกันโอ้โหยิงสวยจริงครับสิบเจ็ดเมื่อกี้
ทำไมปัดไม่เข้า
โอ้โหทำไมปัดไม่เข้าสิครับโอ้โห เอาละครับตัดเข้ามาอุ้มนะครับยังได้บอลอยู่ยังได้บอลอยู่แทงมาด้านหลัง
ยังยึกยักครับริมเส้นครับยังไงลองไปแล้ว
ตัดมา หมายเลขสิบหก
โอ้ยฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว
นี่ครับโอ้โหนี่ครับฟาวจังหวะแรกออกไปนะครับนี่ครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงร้านยำเว้ยเฮ้ยนะครับนี่นะครับขอลาบแดงหนึ่งถุงนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่โดเราจะไปรับประทานที่บ้านครับ
เลือดไม่ต้องครับเลือดไม่ต้องครับ
นี่ครับเลือดไม่ต้อง
เอาไม่เอา
ไม่เกี่ยวนะครับตรงนี้ มาส่งกันที่สนามนะครับขอบคุณครับโอ้โหสมศักดิ์เซฟอีกแล้วนะครับสมศักดิ์เซฟอีกแล้วลูกนี้มีสวนกลับไหมนี่ครับแตะขึ้นไปลูกนี้อ้าวลูกนี้ได้จังหวะโอ้โห
ยิงแล้ว ยังได้เปรียบอยู่
นี่ครับโอ้โห
ศักดิ์ super save แล้วครับ
เออครับ
จะเอาแมนเข้าไปเปล่า
โอ้โหเผลอไม่ได้เช่นกัน มาเป็นสองหนึ่งนี่งานเข้าแน่ครับโอ้โหมันแน่เอาลูกนี้ตัดบอลนี้โอ้โหจะภูคลาสสิกอ้าวหมายเลขสิบหกลงไปใหม่นี่ครับตัดมาลูกนี้ยังได้อยู่ยังอยู่ลูกนี้ยังอยู่ยังไงหมายเลขเจ็ดตัดได้
ยิง ยังได้อยู่ ยังเบียดอยู่ ยังกลับมายังดูใครโยกมาแล้วครับวิ่งหาทูแล้ว
เอาแล้วครับลูกนี้เจ้าภูคลาสสิกไปเองดีกว่าไปเองเลยทำยังไง
ดึงอีกทีนึงดึงอีกทีนึง
ยังไงยังไง
ถูกแต่เราเติมมาครับ
จับ เอา นี่ทำไง
เติมมาได้ยิงไหมเติมมา
นี่ครับแล้วที่ยอมไหม ยอมไหมยัง ยัง
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่
ยังไม่ไหนครับ
ผมจ่ายมาหมายเลขสิบหกอะไรเจ้า
สิบหก ภูเจ้าภูบอลเปิดคลาสสิก
สายคลาสสิกจะแปะไปอีกไหมยังอยู่
เจ้าภู
นี่ครับ
ขึ้นหลังเลย
เลยถึงประตูเลยสมศักดิ์สมัครเอง
นั่งดึงเอาภูสมศักดิ์ดีกว่า
นี่ครับ สมศักดิ์นะครับสมศักดิ์สังทองนะครับนี่ครับเอาละครับแต่มาด้านนี้
เอาหลุดมาอีกแล้วนะ ยังไงครับลูกนี้โอ้โหสวย
โอ้โหที่ลั่น เอาแล้วยิงสวยมากเลยเมื่อกี้เหมยเคาะมานะครับหมายเลขสิบแปดแปดสิบแปดแปดสิบแปดตองแปดตองแปดหมายเลขแปด
มาลูกนี้ลูกนี ถูกจังหวะโอ้โห
ขอเปลี่ยนตัวครับ หมายเลขสี่สิบของพาสต้าครับนะครับส่งหมายเลข
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดเข้าเอาแล้วแปดสิบแปดเจอกับตองแปดโอ้ยแปดมาแน่ครับรอบนี้
โอ้ รอบนี้ยังอยู่นะ
เออ แน่นอน เอาแล้วครับ หมายเลขสี่สิบออกมานี่ครับ
ออกมาก่อนนะ
จะเติมเกมรับ
โยนมาย้อนย้อน
นี่ครับประตู บุรพาบอกรับสบายคว้างไกลมาเลยหมายเลขตองแปดนี่ครับตองแปดนี่มานัดรอบุญนะครับ
ครับผม ถึงที่การไปทุ่ม
นี่ครับนี่ครับทุ่มให้ตรงจุดนะครับนี่ เอาละ นี่จะเป็นครึ่งเวลาหลังนะครับนำอยู่สองศูนย์ครับทีมพาต้าโถทีมรุ่งนภานี่ทวงคืนมาสักลูกนึงก่อน
มาครับโยนดันเข้ามา หมุนอยู่ที่ทีม
อีกสองนาที
พาต้า มันตาเทียบเข้ามาโอ้ย
โน้ต สองนาทีหมดแล้ว
เกือบรู้ใจ
อีกสองนาที
ไปนะครับโอ้โหนี่ครับ
บอลไม่เจอเลย
คู่สุดท้ายเนี่ย จบแล้ว
ตอนนี้รุ่งนภา
เลย
ได้บอลอยู่ลูกนี้อ้าวยกมาลูกนี้ยกโอ้โหมาแตะมายังได้อยู่
เกี่ยวติดแล้ว เกี่ยวติดแล้ว
โน้ตเพิ่งมาใช่ไหม
ขึ้นมาหมายเลขสี่
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วจะเล่าให้ฟัง
โอ้โหตัดมาลูกนี้
พลิกแล้วสิบแปดพลิก
หมายเลขสิบแปดพลิกสวยอ้าวจะถึงไหมตองแปด เกือบถึงมานัดตัดมาหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดควบมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นะครับ ควบมาอีกแล้ว
โอ้
อ่านมาหมายเลขสิบเอ็ดตองได้ไหม
แปดครับลองดูสอง
โอ้โห ขอเปลี่ยนตัว
เออ
ทีมพาสต้าครับ
หมายสามคนครับ
อ่าค่อยๆครับหมายเลขอะไรบ้างครับ หมายเลข สิบหกออกครับ
ผมออกครับ
สิบเอ็ดออกครับ
แล้วก็
และหมายเลขแปดสิบห้าออกครับโอเคส่งตัวสดสดไปแล้วครับนี่ถอด
ออกให้หมดเลย
playmaker เจ้าครูออกไปครับแสดงว่า
ออกไปเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนตัวไปแล้ว
ต้องมีแผนครับตรงนี้
ต้อง
ต้องมีแผนครับ
ต้องมีแผนแน่นอน
นี่ครับโค้ชเอ๋บอกว่าต้องอีกสักประตูนึงครับ
มากันเยอะครับทีม
เอานะครับ
พาต้า
พาต้าจะได้เตะมุมขึ้นมา ตรงนี้มีลูกสูตรไหมครับพี่ใหญ่
น่าจะเป็นลูกปัดครับ
เอา
เอาลูกนี้
ปัดครับครับครับ
ลงมาแตะถึงไหม
ยกเข้ามาลูก นี้ จับครับ
เอาแล้วครับเอาแล้ว
เอาเอาแล้วหลุดไปสามสี่
หก
ยังไงได้หรือไม่โอ้โห
สมศักดิ์อีกแล้วตรงนี้ครับโอ้โห man of the match ให้แกนะครับทั้งเซฟทั้งเคลียร์ทุกอย่างครับโอ้โหแก
สมศักดิ์
นี่ครับ
สมจัดเลยสมศักดิ์เนี่ยหมาถือหมาเลย
นี่ครับ
ตัดสินใจดีมาก
มาเยอะเมื่อกี้
โอ้โหไม่ได้ครับเมื่อกี้จังหวะสวนกลับนี่ เป็นเรื่องครับหมายเลขสามสิบลง แล้วจังหวะโฉบยิงเข้ามาอยู่แล้ว
ผมต้องมาตั้งที่กองหลัง
ลูกนี้ขึ้นไปไหมหมายเลขสิบหกได้บอล บอลแต่ลูกนี้
ครับ มาเต็มสนามครับ
ทีมพาต้านี่ก็เปลี่ยนตัวลงไปใหม่นะครับหลายคนเลยนะครับนี่ยังสดอยู่
เสียงกรอบสดๆครับ
นี่ครับ
หมดทางแทงเลย
เอาครับทีมหมายเลขสี่หมายเลขสี่ playmaker
โอ้โห
หมด
หมดเวลา
เวลาการแข่งขันหมดที่เวลานะครับผลยังไงครับคุณเวลา
เออ ก็